นนกุลคอนเฟิร์มแล้วจีบแอฟทักษอรเพิ่งตอบรับกันทั้งสองฝ่าย งานนี้แฟนๆคนไหนเชียร์คู่รักต่างวัยนนกุลและแอฟทักษอรกรี๊ดกันได้แล้วเพราะล่าสุดนนกุล ออกมาพูดเองว่าจีบแอฟอยู่ไม่กังวลปัญหารักต่างวัยเพิ่งตอบรับกันทั้งสองฝ่าย วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นนกุลให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อในงานอีเวนต์หนึ่งถึงความสัมพันธ์กับแอฟทักษอร นางเอกรุ่นพี่ที่หลายๆคนจับตามองอยู่ว่าจะกลายเป็นคู่จริงหรือไม่ ล่าสุดทางเพจเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดเผยคำสัมภาษณ์นนกุลยอมรับจีบแอฟทักษอรอยู่ นนกุลยอมรับจีบจริงที่แอฟดูแลดีตอนป่วยหาข้าวมาให้กินเลยชอบตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็เริ่มจีบด้วยการชวนไปกินข้าวเพิ่งตอบรับกันทั้งสองคนก่อนงานคุณพ่อคุยกับพี่แอฟแล้วก่อนมาพูดเปิดใจ รักต่างวัยไม่ใช่เรื่องน่ากลัวตอนนี้หวังว่าจะไม่มีกำแพงละนะ ผมพูดได้เต็มปากว่าคุยกันอยู่แต่ยังไม่ใช่แฟนวันไหนจะเลือกคำว่าแฟนเมื่อไหร่ระยะแฟนไปถึงภรรยา ติดจรวดแน่นอนเพราะคิดว่าไม่ควรใช้เวลานานเดี๋ยวเขาไม่รอผม แค่นี้นะที่เหลือไปตามกันเองร้องกรีดอยู่กรีดทั้งน้ำตาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอีทิมเมียนกุลวอย ขอบคุณเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปด